สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอนจะมาสอนวิธีโพสต์งานนะคะ สมาชิกคนไหนที่เข้ามาในกลุ่มใหม่ๆ ให้กดมาตรงนี้เลยค่ะ เพื่อเข้าไปเอางานมาโพสต์ตรงนี้เลยนะคะ ขีด3ขีดนี่ค่ะ กดเข้าเลยค่ะ แล้วก็กดเลือกโน้ต ตรงนี้ค่ะ โน้ต กดเข้าเลยค่ะ หลังจากนั้น ที่อยู่ในโน้ตนี้ ที่เป็นประมาณนี้นะคะ ยกตัวอย่าง ลงไปเลยค่ะ โพสต์ได้ทุกตัว สมมตินะ แอนจะเอาตัวนี้ไปโพสต์นะคะ กดค้างไว้ จะขึ้นคำว่าคัดลอก แล้วก็บันทึกรูปภาพ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลด ตรงนี้ค่ะ ดาวน์โหลดรูปภาพ บันทึกแล้ว แล้วเราก็ไปโพสต์หน้าเฟซหากลุ่มโพสต์ค่ะ ถ้าเรามาถึงหน้าเฟซแล้ว เราก็กดตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เพื่อโพสต์ หากลุ่มเจอแล้ว กดค้างไว้ วาง แล้วก็เอารูปภาพที่เราทำมานะคะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ ต่อไป ถัดไปโทษทีค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ โพสต์ถ้าเป็นแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ โพสต์ มากลับมาหน้าแรกค่ะ นี่ค่ะ แคปค่ะ แคปไปสร้างอัลบั้ม ที่กลุ่มงานโพสต์เลยนะคะ ส่วนวิธีสร้างอัลบั้มก็คือถามผู้แนะนำหรือไม่ก็ขอดูคลิปวิดีโอจากผู้แนะนำก็ได้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ